ตอนนี้เขามีมาตรการออกมาแล้วนะคะสำหรับหลาย ๆ คนที่อาจจะชอบสั่งของและเก็บเงินปลายทาง
ครับ
พอเปิดของออกมาเนี่ยตอนเราจ่ายเงินเสร็จแล้วเราเปิดของมา ได้ไม่ตรงตามปก
ได้ไม่ตรงปก
ตรงนี้เขาก็มีมาตรการออกมาค่ะ นั่นก็คือส่งดีบริการขนส่งสินค้า โดยเป็นการเรียกเก็บเงินปลายทางค่ะ ปิดวงจรผู้ขายที่ไม่สุจริตเป็นการยกระดับคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ในการที่จะไม่ได้รับความเป็นธรรม โดยเขาก็มีการเริ่มมาแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ผู้บริโภคชาวขอนแก่นนะพอใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่เจอมิจฉาชีพค่ะทุกคนหลอกขายของนะคะที่ไม่ตรงปก ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูจากรายงานพิเศษกันค่ะ
พรสุดาลานอกพนักงานหน่วยงานของรัฐชาวขอนแก่นยอมรับว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เนื่องจากสะดวกไม่ต้องเดินทางไปหาซื้อและมีสินค้าที่หลากหลายให้เลือก ด้วยความสะดวกและสร้างแรงจูงใจของผู้ขายทำให้ตัดสินใจซื้อได้โดยง่ายซึ่งมีทั้งการโอนเงินชำระและเก็บเงินปลายทางหลายครั้งพบว่าได้รับสินค้าไม่ตรงกับที่ผู้ขายได้โฆษณาไว้ก็รู้สึกผิดหวังแต่ก็ไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้ได้แต่ทำใจซึ่งหลังจากนั้นก็ระมัดระวังในการสั่งซื้อมากขึ้นแต่ก็ยังถูกโกงในรูปแบบอื่น
ก็ดีนะคะแบบนั้นเพราะว่าถ้าเผื่อว่า เราดูสินค้าได้ก่อน แล้วเราเห็นว่ามันไม่ตรงปกเราส่งคืนแต่ว่าจริงๆอ่ะอยากให้มันมีแบบว่าร้านค้าที่มันชัดเจนเพราะว่าตอนนี้มันมีเมคขึ้นมาเยอะเยอะมากจนเราไม่รู้ว่า ร้านจริงหรือร้านปลอมแล้วก็เพจจริงเพจปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเผื่อเป็นไปได้อยากให้มีการตรวจสอบก่อนในการที่แบบบริษัทขนส่งหรือว่าทางสคบตรวจสอบในร้านค้าแต่ละร้านว่าไม่มีอยู่จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างมิจฉาชีพมันก็เยอะด้วยเขาแฝงมาในรูปแบบนี้อีกก็เยอะเหมือนกัน
เช่นเดียวกับชยาภาสาวออฟฟิศที่ล้วนเคยถูกมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินแต่ได้สินค้าไม่ตรงปกหรือมีสินค้าส่งมาทั้งที่ไม่ได้สั่งซื้อทำให้รู้สึกเสียดายเงินที่เสียไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน หลังทราบว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบออกกฎเหล็กคุ้มครองผู้บริโภคที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ก็รู้สึกอุ่นใจและเกิดความปลอดภัยในการสั่งซื้อ
แล้วพอได้รับของมาก็คือไม่ตรงปกก็คือไม่รู้ว่า แต่ก็เราก็ ไม่แน่ใจว่ามันใช่ของจริงหรือของปลอมอย่างเงี้ยค่ะแต่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นของปลอมเพราะว่า มันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นอย่างเงี้ย ใช่แล้วเขาก็จะบอกว่าอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ เออ ให้โอนเงินให้เลยถ้าเกิดว่าไม่โอนก็คือจะเอาของกลับ เราก็แบบอ่ะมันก็ไม่900เองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอน
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบออกประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินพุทธศักราช 2567 หรือที่เรียกว่ามาตรการส่งดี มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นการแก้ปัญหาผู้ขายสินค้าที่ไม่สุจริต หลอกลวงผู้บริโภค คุ้มครองผู้บริโภคที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม และเกิดความเสียหายจากการสั่งซื้อสินค้า และรับบริการขนส่งจากผู้ประกอบการธุรกิจ สามารถปฏิเสธการรับสินค้าและไม่ต้องชำระเงินได้ หรือหากพบปัญหาสินค้าไม่ตรงปก แจ้งขอเงินคืนได้ภายใน 5 วัน ซึ่งมาตรการนี้ตัวผู้ขายสินค้าเองก็รู้สึกสบายใจ
ในฐานะเราเป็นผู้ขายออนไลน์เนาะ เป็นสิ่งที่ดีนะ ก็คือหนึ่งจะลดพวกมิจฉาชีพด้วย แล้วก็ จะได้ตระหนักถึงผู้ที่ใช้สินค้าพวกนี้ทางออนไลน์เนี่ย จะมีทางออก นะบางครั้งเนี่ยอย่างที่กฎหมายออกมาวันที่3เนี่ยนะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปกภายใน5วันสามารถทำเป็นลายลักษณ์อักษรส่งคืนบริษัทแล้วบริษัทส่งคืนเงินมา15วันเนี่ยมันก็ สบายสบายนะสบายซอฟต์ทั้งผู้ ให้บริการผู้รับบริการมันเป็นความยุติธรรมในสังคม
ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ยังเปิดให้ผู้ขายออนไลน์ลงทะเบียนร้านค้าผ่าน e-registration เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความเชื่อมั่นแก่ร้านค้าออนไลน์ ที่ผ่านมามีผู้ลงทะเบียนทั่วประเทศกว่า 110,000 ล้านค้า
ผู้ขายต้องหาวิธีที่จะแสดงตัวตนเพื่อให้มีความน่าเชื่อถือ เช่นมาลงทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ นะครับแล้วกระทรวงพาณิชย์จะมีการให้ยืนยันตัวตน มีการที่จะให้ลงทะเบียนเพื่อมีความชัดเจนสามารถที่จะติดตามได้กรณีเกิดปัญหา นะครับ ตรงนี้ฮะจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ของร้านค้าเองให้กับผู้ซื้อ
ในยุคที่มีการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์แพร่หลายทำให้เกิดช่องว่างให้มิจฉาชีพเข้ามาฉวยโอกาส ใช้กลโกงหลอกล่อให้ผู้บริโภคหลงเชื่อโอนเงินจ่ายค่าสินค้า การมีมาตรการส่งดีที่สคบออกกฎหมายใหม่ คุ้มครองผู้บริโภคซื้อของออนไลน์ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่ถูกต้องและตรงตามต้องการเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคอีกมาตรการหนึ่ง นอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคตรวจสอบสินค้าให้ถี่ถ้วนก่อนสั่งซื้อ ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน